นี่ครับสองผืนก็ยังได้นะครับ เป็นไงครับ ภาษายัง100 โลเออว้าวเขาทาเว้ยแจ๋วเป่าเอก ขึ้นนะยกครับพี่น้องเขาเบิ่งได้ไงปื๊ด เต็มเลยเต็ม ดึงเลย เออปล่อยมันเทลงรถ สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาติดตั้งเครื่องยกมันอเนกประสงค์นะครับอยู่ที่ ชัยภูมินะครับอยู่ที่อำเภอซับใหญ่นะครับพี่น้อง เลยมาจากทางจัตุรัสนะพี่น้องตอนนี้ก็ กำลังติดตั้งนะครับ ก็มาถึงแต่เช้าอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นคูโบต้านะครับ LC 4018นะครับนี่ครับ อันนี้คือบ่มีรถต้นแบบนะพี่น้อง คือลูกค้าบ่เอารถไปนะครับ เขาก็จัดมาให้นะครับ อันนี้เป็น คูโบต้านะครับ40แรงนะครับ รุ่นใหม่นะครับ <coughs> นะครับ ก่อนติดตั้งนะครับเนี่ย เขาก็ได้ถอดนั่นถอดนี่ออกแล้วนะครับอันนี้เป็นระบบเดียวนะครับลูกค้าเพิ่น ที่ทดลองใส่ระบบเดียวก่อนนะครับถ้า จังใดเพิ่นก็จังติดตั้งเป็น2ระบบนะครับคือเป็น2 control นะครับ control ตัวนี้กับที่นี่ครับอยู่ข้างล่างนะครับอยู่ใต้นี่แหละ control ของ40แรงนะครับอันนี้เพิ่นก็จะยกพร้อมนะครับยกพร้อมไถพร้อมนะครับนี่คือเป็นผานนะครับ เป็นเครื่องมืออเนกประสงค์นะพี่น้อง ก็ราคาบ่แพงนะครับก็ เพิ่นก็จ้างคนแบกทุกมือนะครับคนแบกกับมือละ300นะครับ350นะครับ รวมค่าเหล้าค่ายาเราก็หลายบาทนะครับ แต่ว่าเอานี่มาติดตั้งเราก็คือคนแบกบ่ ต้องมีแล้วนะครับ นี่ครับเป็น L40 แรงนะครับ กำลังติดตั้งนะครับติดตั้ง ก็ขึ้นอยู่กับหน้างานยากง่ายนะครับ แล้วก็ราคาก็ตามระยะทางเราก็ความยากง่ายนะพี่น้อง แต่ว่าก็ ค่อนข้างบ่ค่อยแพงนะพี่น้อง ก็ถือว่าติดตั้งได้นะครับ อันนี้ยังที่ก็มาบ่ไกลเฮาก็ราคาบ่แพงนะครับหรือว่าลูกค้าสิเอารถไปก็ได้นะครับ ถ้าอยากได้ถือนะครับก็ เหมารถ10ล้อไปเลยเอาใส่รถ10ล้อไปก็ได้นะครับ แต่สิได้ไป2เที่ยวนะแต่ว่าอันนี้เขามาติดตั้งให้อยู่หน้าบ้านเลยนะครับนี่ใต้ต้นมะขามเลยนะครับ ครับ ขั้นต่อไปก็จะเป็นครับแบบบักกงจงนะครับมันเอาไป สาแก้วนะครับ L36 นะครับพี่น้อง แบบนั้นนะครับแบบนั้นก็เฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อบักกงจงเดี๋ยวเขาจะติดตามบักกงจงนะครับ บักคันบนนะครับ อันนี้เป็น L40 นะครับรุ่นใหม่นะครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวติดตามแล้วเขาทำมาเบิ่งกันนะครับ ครับทีนี้ก็ กำลังขึ้นโค้งขึ้นหยังนะพี่น้อง
ใช้น็อตฟังนั่นตัดออก
นั่นน็อตที่พุ่นนั่นต่อ
น็อตฟังนั่นขัน
ครับขัน2ตัว
ขันอยู่
บอกตัวนี้ไม่ต้องขันเดี๋ยวค่อยขันนะครับพี่น้อง ทายเบิ้งนะครับใช้เป็นละเล็กละน้อยนะครับ กำลังขึ้นโค้งสร้างแล้วนะครับพี่น้อง L40 นะครับนี่4018นะครับ
อันนี้ขัน
ทีนี้ก็ใกล้สิเสร็จแล้วนะครับพี่น้องนี่ครับ ติดตั้งนะมาประมาณจะ3ชั่วโมง กว่านะครับนี่ นะครับตัวนี้ก็ไม่ได้ถอดนะครับนี่เขาก็ขันน็อตขึ้นคือเก่านะครับแข็งแรงนะพี่น้อง นี่นะครับ เป็นคูโบต้านะครับ L4018 นะครับ ก็มื้อนี้ก็มาชัยภูมินะพี่น้องอันนี้เพิ่นก็สิ ทั้งไถทั้งโยกนะครับแล้วก็ สิไปโยกมันอยู่สวนเพิ่นให้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำนะครับตอนนี้เพิ่นกำลัง ตัดผ้ารออยู่นะครับเพิ่นสั่งผ้ามา40ผืนนะครับผ้าก็เมตร50คูณเมตร70นะครับพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ มันบ่แม่นเต็มผ้าเบิดแล้วบ่ครับเพิ่นสั่ง40ผืนนะครับ แต่ว่ารถไถเพิ่นใส่ได้แค่ จักตันให้ลุงหนุ่ม3 ตันนะครับ3 ตันนะครับ <laughs> แต่ว่าสร้างผ้า7 ตันนะ40ผืนนี่ประมาณ7 ตันนะครับ6 ตัน7 ตันนะครับพี่น้อง นี่นะครับก็ อีกบ่โดนครับเสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะได้ไปทดสอบให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับเขาจะเบิ่งกันนะครับ ครับหลังจากติดตั้งกับเกียบสิเสร็จนะครับพี่น้องแต่ว่าก็ทันได้เสร็จดีนะครับก็เดี๋ยวที่ทดสอบไปเบิ่งนะครับ แล้วก็สิไปโยกมันให้พี่น้องเขาเบิ่งพร้อมนะครับ พอดีเห็นปะ ถอยไปอีกถอยไปอีก เอายกเลยไปที่นี่ ว่ามันสิได้สูงหรือต่ำ พอไปนะมาเบิ่งมาเบิ่ง พอแล้วเอาซ้ำนี่ละ พอไป นะครับถือว่าโอเคนะครับผ่านนะครับเอาอีกจักรอบอีกจักรอบให้พี่น้องเขาเบิ่ง นะครับถ้าผู้ใดอยากสูงก็ชักออกไปสูงนะครับ อีกสุดเลยสุดเลย บ่สุดไม่สุดยังไงเดี๋ยวนี้ โอ้ย มันหายโล หายโลเหลียกันบ่ดี อันละเอาตามนี้ละ ถือว่าสูงแล้วนะครับ สูงอย่าสูงเกินนี่นะครับ อันไหนก็ เดี๋ยวโยงกับพี่น้องทดสอบเบิ้งนะครับช่างเราบ่ค่อยได้ยินนะครับ อีก สุดแล้วนะครับเอา อันนี้ก็เลยลง6 ล้อแล้วนะครับพี่น้อง แล้วก็สามารถเปลี่ยนกระบอกก็ได้นะครับ อันนี้คือคูโบต้า L40 นะครับ บ่ทันได้เสร็จดีนะครับแล้วก็ที่ไปยกกับพี่น้องเขาเบิ่งอยู่ไอ้ป่ามันนะครับ ครับพี่น้องเขาจะพาไปเบิ่งตอนอยู่ป่ามันนะครับ หลังจากที่เขาติดตั้งเสร็จสับเรียบร้อยนะครับอันนั้นเป็นโรงแป้งนะครับต่อหน้าผมนะครับตรงขามนี่ครับกับหม่องที่ผมสิมาโยกมันให้เบิ่งโรงแป้งหยังอันหน้านี่ ของอีหยังนี่ โรงแป้งบักแง่นะครับแล้วก็ได้ราคาดีพร้อมนะครับแล้วมันแถวนี้มีแต่บักงามๆเลยนะครับ คือมาต่างจากของผมก็เสีย <laughs> ปื๊ดพี่น้องพันหยังครับนี่ ป้า89พี่น้องเบิ่ง นี่นะเบิ่ง โคตรหัวมัน นี่นะครับ แต่ร่องเดียวเดี๋ยวมันก็เต็มรถไถแล้วนี่ พุ่นครับ ช่างกำลังไปยกมันให้พี่น้องเขาเบิ่งอยู่ทางพุ่นแหละครับ อันนี้ลำมันก็ขายแต่หน้านี่
ขายดอกเพิ่น
เพิ่นมาเอา
แบ่งพี่น้องปลูก
โอ้ 89 โอ้ 89 ถ้าได้กว่าปีก็ได้เปอร์เซ็นต์ดีคือกันนะครับ นี่ครับ เบิ่งหัวมันเรา ไถร่องเดียวเต็มรถเลยนะครับนี่ ขึ้น เอาก็ขึ้นดีแต่ผ่านนะ ขึ้นบ่ขาดเลยนะพี่น้อง นะครับ กำลังจะไปเบิ่งนะครับ ขึ้นนะ ยกให้พี่น้องเขาเบิ่งด้วยไง ปื๊ด เต็มเลย เต็ม โอ้ เทแล้วเว้ย <laughs> เทแล้วครับ วนๆ อยู่ทางพุ่นละ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ
เกิดพอดีเลยบ่บำรุงเอา
เบิ่งนะ เบิ่ง ขนาดบ่บำรุงเด้นี่ โอ้ย กำลังมันทางพุ่น พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ พุ่นนะครับ เพิ่นกำลังยกวนๆ อยู่ทางพุ่นล่ะ เอาให้เต็มรถก่อนเด้อ ค่อยกลับบ้านเฮาอะ แม่น เดี๋ยวสิยกให้เบิ่งหลายๆ เทื่อพุ่นล่ะ เหยียบเต็มรถ เอา เดี๋ยวให้เต็มรถไปเลย เบิ่งพี่น้อง เบิ่งหัวมันเพิ่นครับ เดี๋ยวถ้าผมอยากได้ 89 ผมก็สิมาเอานำน้านี่แหละ แลกเปลี่ยนกันนะครับ เอาแนวยกมาส่งแล้วก็เอามาเอาพันธุ์มันทางพี้ นี่ครับ เพิ่นสั่งผ้าพร้อมนะครับ เอ้ย สบายเลยบัดนี้ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง ผมที่ว่าผมบ่ให้ไอ้ว่าผ้าผืนใหญ่หลายนะครับ ขนาดพันมันพันเพิ่นหัวดีๆ มันก็ยังบ่ทันได้เต็มผ้านะครับ แล้วก็บ่ถึง 100 โลพร้อมนะครับ พี่น้องนี่ บ่ถึง 100 โลนะครับ กองหนึ่งบ่ถึง 100 โลนะครับนี่ คือว่าขนาดพันหัวดีมันก็ยังบ่เต็มผ้าเลยนะครับ หัวดีนะครับนี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง แต่ละกอง ป๊าดโถ นะครับ เบิ่งตัวถังเพิ่นนะครับ ฟันทั้งรถก็ยังได้นะพี่น้องเด้อ มันเตี้ย คนขี้คร้านแบก แบกข้ามร่องก็ไกลเนาะ ถอยมาเลย ถอยมาเลย มันเต็มออกไปเลย เป็นนะครับ พนักงานเรา ฟันเร็วๆ เด้อบัดที่นี่ <laughs> สาวๆ ฟันเร็วๆ เลยบัดที่นี่ มีแต่เฒ่าๆ <laughs> โอ้ย ดิน เอาคือบ่ปลดบ่หันนี่ คนหนึ่งคอยยืนปลดผ้าแยงก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวให้มันหลายก่อน เดี๋ยวก็บ่ได้ปลดแล้วล่ะ เดี๋ยวรถไถเขาเจ้าสิแล่นเอามาให้เองนะ มันทันนะพี่น้องเด้อ เพราะว่ารถไถมันหัวจะเพิ่นฟันไว้ตั้งมื้อเช้านี่นะครับ ป๊าด ข้าวโพดนะ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์บ่เนี่ย คืองามคักแท้ เป็นได ในต่อเป็นไง สุดยอดวะ ขนาดว่าบ่งามเด้อนี่ <laughs> บ่ได้บำรุงหยังปอบนะ โอ้ มื้อนี้มาเนี่ยครับทั้งมา ติดเครื่องยกมันทั้งมาเบิ่งหัวมันทางนี้นะครับเพราะว่าผมก็เห็นมันด้วยกันนะครับ แต่ว่ามันบ่ได้เครื่องเพิ่นดอกเพิ่นดินดีนะครับ สองผืนเลยลุงหนุ่ม สอง จัดสองให้หน่อย ดากรถสิบ่เงื้องเพแว่บ่ นี่ครับสองผืนก็ยังได้นะครับ เป็นไงครับ ภาษายัง100 โลนะครับ <laughs> วันจะดากรถมันสิบ่เงื้องเยอะยกขึ้นสูงได้เวลาเกียร์สองผืนเดี๋ยวรถมาเดี๋ยวรถมา
โอ้ไปได้คุณลงมาครับ
ครับเอาละ
ไหนคุณลงมา
ถอยไปถอยออกก่อน
ไว้ดู
วางต่ำกว่านั้นลุงนม วางเวลาเรียนไกลๆนะครับพี่น้องให้เขาวางให้วางต่ำกว่าเก่า วางลงต่ำกว่าเก่าพอนั่นละไป นี่ครับยกสองผืนได้สบายนะครับ100 กว่าโลนะครับ เป็นไรนะต่อ <laughs> แข็งแรงทนทานนะครับ เหล็กกล้องนะครับใส่เหล็กกล้องให้พี่น้องเขาเลยนะครับ เพิ่งหัวมันนะครับ นี่ บ่เต็มรถจะกลับบ้านเด้อช่าง <laughs> ฮะ ค่อยๆค่อยๆมันยกสองผืน ลองมันใหญ่ มันใหญ่ใหญ่เนาะ
เจ้าบุกคองเด้อเจ้าบุกคองกันรถ
เอา เจ้าของรถมันบอก เวลาวาง รถมันบ่ได้นั่นนะ มันโยก หัวมันไงไง ใหญ่ครับ ใช่พี่น้องเบิ่งแน่พุ่นน่ะ หัวร่องยังยกพุ่นเนาะปอดเลยเนาะ นะครับให้เจ้าของขับเลยนะครับบัดที่นี่ ทดสอบ ค่อยๆค่อยๆ วางค่อยๆ ยกเลย ค่อยๆวางค่อยๆยกเดี๋ยวก็เก่ง เพิ่นยกใส่สลีน้อยๆนะครับเตี้ยๆนะครับ คราวเดียวเต็มรถนะครับนี่ <laughs> ปื้อเพิ่งกองมันนะครับ ปล่อยเลย มือใหม่หัดครับ ใส่แบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นชุดกระบอกเดิมนะพี่น้องเด้อนี่ ชุดกระบอกเดิม บอกเล่าลงอีกเนี่ย ระวังหัวเด้อ <laughs> นี่ครับ ยกได้เป็นร้อยโลไม่ต้องยกสูง เอาวางลงอีก ยกสูงมันสิเวียง เดี๋ยวก็เจ๊งเองดอก หัด เดี๋ยวก็เจ๊งเดี๋ยวก็คล่องแล้ว ดึงเลย <laughs> ยกขึ้นอีก แจ๋วแจ๋ว ครับ บ่ได้แบกบัดบ่ต้องแบกอีกต่อไป ครับ ไอ้พามาเบิ่งหัวมันนะครับทั้งรถสลีนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่บ่ต้องแบกนะครับบัดที่นี่ โอ้สลีเราก็ใส่ไม้ตัวหนึ่งเลยนะครับนี่ ครับ3 ตันนะครับ3 ตันแต่ว่าเราก็สิเฮ็ดไม้อยู่ที่เบิ่งตรง
จะตัวน้ำอะไรที่จะเป็น
หัวมันทางนี้ดีครับเนาะ โอ้ระบบถอดได้ตัวนี้
มันบ่ทันพร้อม ไม่ดื้อดอก มันหาเครื่องกระดาษบ่ได้ออกมา
ครับ โอ้ ขัดเอาจั่งซี้เลยตัวนี้ ครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับ ในการยกหัวมันนะครับ บริเวณทางนี้ก็ โอ้ มันเพิ่นงามงาม ทางพุ้นสิเป็นแนวตักติพุ้น
เออ นั่นรถตัก
โอ้ย แนวตักตัวนั้น เดี๋ยวเฮาคล้องมือนี่จวดเลยเด้อนี่
อันนั้นเพิ่นตักไว้แล้ว
นะครับ เครื่องตักบุนี่ราคาเท่าไหร่บุนี่เนาะ
แสนขึ้น
แสนขึ้นติ ของเฮาเด้ <laughs> บ่อยากสิเว้า บ่อยากเปรียบเทียบกันเล่นบ่ ต่างกันนัก ยกได้ทีละ 100 โลคือกันนะครับพี่น้อง บ่ถึงราคา บ่ถึงแสนก็ได้ ยกให้พี่น้องเฮาเบิ่งแล้วนะครับ บางหันนี่สองผืนนะครับ เดี๋ยวอีกน้อยขับคล่องๆ นะครับ แต่ว่ายกทีละผืนนี่ก็หรูคักแล้วครับ ว่าถ้าขับคล่องกันนะ เนาะ เบิ่ง